นี่ครับวันนี้ไปส่งวัวที่เพชรบุรีนะครับ เขาย้อยนะครับไปตัวนี้ ลูกเทโจเยอร์ท้องลาเบนนะครับ ท้องลาเบน3 เดือน ไปแล้วครับ สาวท้องแรกนะครับตัวนี้ได้เวลาจัดส่งแล้วนะครับ วัวขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วัวขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งตัว นะครับ นี่ครับนี่อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ลูกสาวรัดนะครับ นี่ท้องกี่เดือนมัน5-4 เดือนเข้า5นะครับ
ค่อยๆไล่ได้เลยครับ
ท้องแรกนะครับ นี่ครับตัวนี้ลูกสาวรัดท้องแรกนะครับไปแล้วนะครับ นี่ท้องเข้า5 เดือนแล้วไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว วันนี้เดินทางไปเพชรบุรีนะครับ
โดดขึ้นสวย
ลูกค้าซื้อไว้ฝากไว้ประมาณสัก น่าจะเกือบ2 อาทิตย์นะฮะขอทำคอกนะครับ วัวสวยๆเลยนะฮะ ลูกสาวรัดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยฮะฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ ส่งวัวกันครับวันนี้ วัวสวยๆเลยนะครับ โอเคครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับ นี่ครับนี่วัวมาถึงปลายทางแล้วฮะเพชรบุรีนะครับ
ประคองมา เดี๋ยวแหะอีนู้นลงมาด้วย
ไอ้ต้องลากเชือกไหมต้องจับไหมฮะไม่ต้องนะ
ต้องให้มันลากเชือกมาอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะประคองลากมัน ได้เดี๋ยวให้พี่เขา
นี่ครับมาแล้วครับ
เอาไฟมาพี่ป๊อปไฟชื่อมา
ถึงปลายทางแล้วนะครับนี่กำลังเอาวัวเข้าคอก
ใจเย็นลูกเอ้ยเอาไว้ก่อนลูก
<laughs> อย่าไปลุยสปริงอุ้ย อยู่แต่ถ่ายวิดีโออย่าไปลุยสปริงเกอร์เขานะ
พูดไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปท้องอยู่เด้อ
ไปนะครับ นี่ครับขอบคุณลูกค้าทางเพชรบุรีมากๆเลยนะฮะ นี่บรรยากาศดีนะครับ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยนะฮะนี่เป็นสาวท้องแรกทั้งคู่นะฮะ
เชือกดีๆใส่เชือกติดเอาไว้ก็ดี
นี่ครับวัวถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วนะฮะ คอกสวยงามนะฮะ
เพราะว่าไอ้ตัวไหน
ไม่เราเชือกไม่ยาวครับใส่แล้วให้มันเหยียบ
ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยฮะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ใช่ทีนี้เดี๋ยวเขาเป็นเชือกจะจูงไปไหนก็ไป